รู้ไว้ธุรกิจมีแต่ได้ กฎหมายการแข่งขันทางการค้า ลองคิดดูสิว่าหากการดำเนินธุรกิจดำเนินไปเช่นนี้ ผู้ประกอบการสองคนตกลงกันอย่างลับๆ ว่าจะลดราคาให้เหลือเท่าทุน ให้ร้านอื่นๆอยู่ไม่ได้ เพื่อจะได้ผูกขาดตลาดไว้เป็นของตนเอง หรืออีกธุรกิจที่ออกข่าวใส่ร้ายธุรกิจคู่แข่ง เพื่อให้คนเกลียดชังและเลิกซื้อ ซึ่งหากเราปล่อยให้ธุรกิจต่างคนต่างดำเนินธุรกิจโดยขาดกติกาแล้ว ธุรกิจจะไม่เห็นความจำเป็นในการพัฒนาทั้งศักยภาพและเทคโนโลยี เพื่อหาจุดเด่นที่เหนือกว่ามาแข่งขัน ส่งผลให้ธุรกิจไทยไม่มีศักยภาพพอที่จะสู้ในตลาดโลกได้ ดังนั้นกติกาการทำธุรกิจเท่ากับกฎหมายการแข่งขันทางการค้า ในประเทศไทยเรียกว่าพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กติกาการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม ไม่เกิดการผูกขาด ไม่เอาเปรียบธุรกิจรายอื่น หรือมีการกลั่นแกล้งคู่แข่งอย่างไม่เป็นธรรม โดยผู้ประกอบการธุรกิจทุกรายต้องปฏิบัติในแบบเดียวกัน แล้วใครล่ะที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนี้บ้าง ผู้ประกอบธุรกิจตามพระราชบัญญัติหมายถึง ผู้จำหน่าย ผู้ผลิตเพื่อจำหน่าย ผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่าย ผู้ซื้อเพื่อผลิตหรือจำหน่ายต่อซึ่งสินค้า หรือผู้ให้บริการในธุรกิจ และยังรวมถึงในภาคเศรษฐกิจดิจิทัล หรือการค้าออนไลน์ที่มีผู้ประกอบการธุรกิจอีคอมเมิร์ซ การทำความเข้าใจศึกษากฎหมาย จะช่วยให้ธุรกิจของคุณไม่กระทำในสิ่งที่ผิด หรือหากพบเห็นธุรกิจคู่แข่งที่กระทำการขัดต่อกฎหมายการแข่งขันทางการค้า ก็อย่ารีรอที่จะมาขอรับคำปรึกษาได้ ที่สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที ซี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช